รัฐวัฒน์จัดให้
เอาเลยไหมครับ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัล
ขอบคุณครับ
ดาวรุ่ง
ครับดาวรุ่งชายยอดนิยมครับ
จากเรื่อง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
จากเรื่องอะไรคะจากซีรีส์เรื่องอะไร
จากเรื่องพระจันทร์มันไก่ครับ
อยากให้โฟร์ทเล่าแบบวินาทีที่เรารู้ว่าเราได้รางวัลก่อนตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากครับก็ ตั้งแต่นั่งตั้งแต่ตูดหย่อนลงเบาะ ในงานใช่ไหมครับ รู้สึกตื่นเต้นและใจเต้นมากๆเลยครับจนถึงขึ้นไปรับรางวัลเลยครับเพราะว่า ข้างๆเราแต่ละคนนะก็คือพี่ๆที่มีความสามารถแล้วก็เก่งแล้วก็อยู่มานานแล้วก็ เป็นศิลปินที่เรามองเป็นแบบว่ามองเป็นเขาเรียกว่า inspiration มองเป็นไอดอลอะไรเงี้ยหลายๆคนเลยครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้นั่งร่วมแล้วก็ได้ยืนบนเวทีเดียวกับเขาครับ
มันชื่นอกชื่นใจแค่ไหนลูก
อะไรครับ
มันชื่นอกชื่นใจแค่ไหน
โหยิ่งกว่าดีใจเลยครับก็ผมก็เคยคิดนะไม่ใช่แบบว่า คิดเล่นๆว่าอยากขึ้นมารับรางวัลแบบนี้อยากขึ้นมา พูดขอบคุณอะไรแบบนี้ครับในคลาส acting ในตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นจริงครับแต่ว่าพอมาวันนี้รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในวงการบันเทิงเลยครับที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆได้ลองโอกาสใหม่ๆ
ด้วยความที่แบบว่าเราแบบว่าก็ตั้งใจกับทุกผลงานแล้วพอผลงานมันแบบเข้าตากรรมการด้วยอะไรเงี้ยเราเป็นยังไง
ครับขอบคุณกรรมการของคมชัดลึกอวอร์ดนะครับที่ เล็งเห็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณค่าในสิ่งที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่การแสดงครับการแสดงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบครับแล้วก็ มีชื่อในการเสนอรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยครับในอย่างเช่น ชื่อในวงการ T-Pop วงการศิลปินอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมทำในหลายๆหลายๆอย่างเลยในทุกอย่างเลยครับ
Speech ที่เราเตรียมก่อนเดินขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วพอเดินขึ้นไปรับรางวัลแล้วเป็น speech เดียวกันอยู่นะคะ
ได้พูดครบไหม
คิดไว้แบบยังไง
blank
หายไปเลย
หายไปเลยมันหลุดออกจากหัวไปเลยครับแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับมันแบบว่ามันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ใจเต้นแล้วก็รู้สึกว่ามันหายออกจากหัวเลยแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็อยากขอบคุณคนที่ไม่ได้ขอบคุณนะหลายๆคนเลยครับขอบคุณที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบคุณทุกคนในชีวิตเลยครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ทำให้ผมมาตรงนี้อะไรเงี้ยมาทำในสิ่งที่ผมชอบได้รับรางวัลแบบนี้อะไรเงี้ย
เราคิดว่าคือแบบจากรางวัลนี้เราจะต่อยอดอะไรต่อไปในแบบฐานะนักแสดง
โห
โอ
ถือว่าเป็นก้าวแรกเลยกันก้าวแรกที่สำคัญเลยครับในวงการบันเทิงครับ
้
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผม รอติดตามผมแล้วกันนะครับ ก็อยากฝากตัวกับพี่ๆวงในวงการนะครับ ก็ผมชื่อโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับ ก็ อาจจะไม่รู้จักผมนะ แต่ว่าวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับทำให้วงการบันเทิงไทยมีความเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายเลยกันไม่ได้ผมคนเดียวอาจจะไม่ได้ยกระดับวงการบันเทิงไทยหรอกครับ ก็อยากทำให้มันหลากหลายมากขึ้นอยากให้ต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมเล่นซีรีส์วายอะไรเงี้ยค่อนข้าง mass ในต่างชาติอะไรเงี้ยอยากให้ต่างชาติเห็นถึงว่าถึงความสามารถของนักแสดงไทยของวงการบันเทิงไทยอะไรเงี้ยครับอยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับ
เออ อย่างเรื่องนี้เนาะเราแบบดราม่าค่อนข้างหนักมากอะไรเงี้ย
ใช่
เราแบบว่าชอบนะพอดราม่าแล้วเราแบบเฮ้ยได้แบบแสดงฝีมือมากๆเลย
ชอบ ชอบมากครับซีรีส์จันทร์บรรยากาศเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึงในชีวิตที่ผมชอบมากเลยครับเพราะว่าเป็นซีรีส์อีกช่องหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เล่นครับปกติก็จะเล่นแบบว่า romantic comedy อะไร comedy ใสๆอะไรเงี้ยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ถือว่าเครียดมากครับแต่ว่าสนุกมากที่ได้ทำครับ
เราแบบว่าอยากเล่นอะไรที่ท้าทายกว่านี้อีกไหม
อยากครับขอแบบว่ายากๆเลยครับแต่ว่า <laughs> ยากๆอยากเล่นท้าทายมากๆครับก็อยากได้โอกาสในการทำอะไรหลายอย่างครับอยากเล่นหนังอยาก อีกด้านหนึ่งที่อยากก็คือ ร้องเพลงแล้วก็ มีเพลงเป็นของเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตแล้วนี่
ใช่ครับจะมีคอนเสิร์ตแล้วครับฝากติดตามคอนเสิร์ตด้วย
ฝากคอนเสิร์ตหน่อยไหม
ครับ
เอาไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะถึงอันนั้นมีอากีตาร์ซีรีส์ของเรา
อ่ะ
กีตาร์เลยครับ
ซี
ซีรีส์
รีส์
กีตาร์
ซีรีส์
โอเค หูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ซีรีส์ครับใกล้ on เลยครับวันที่บอกวันที่ได้แล้วใช่ไหมครับ วันที่7มิถุนายน ครับซีรีส์เรื่อง My Love Pick Up นะครับเขียนรักด้วยยางลบวันที่7มิถุนายนนี้นะครับ จะได้ดูกันที่ช่องทางวิวครับ 4 ทุ่มครึ่งครับแล้วก็ย้อนหลังที่ เฮ้ยไม่ใช่ 4 ทุ่มครึ่งที่ GMMTV 25 25แล้วก็ย้อนหลังที่วิวครับ ฝากด้วยครับ
วันนี้พอเราได้รับรางวัลปุ๊บแฮชแท็กเราเพื่ออันดับหนึ่ง
อุ้ยขอบคุณมากครับนี่แหละขอบคุณแฟนคลับมากเลยเนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญมากมากเลยนะครับขอบคุณมากพี่ๆทุกคนเลยครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วปิดท้าย
สุดท้าย
อยากให้ทุกคนที่จดจำนักแสดงที่ชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์ยังไงบ้าง
โอ้โหคำถาม เอาเนี่ยคำถามยากมากเลย จดจำนักแสดงที่พูดชื่อโฟร์ท ณัฐวรรธน์ว่ายังไงบ้างครับ ก็ ไม่ต้องจำผมก็ได้ครับก็แค่ดูผลงานครับถ้าชื่นชอบก็มาติดตามกันครับจะมีอะไรใหม่ๆมีอะไร สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับให้ทุกคนได้ดูกันครับไม่ใช่แค่ด้านการแสดงอย่างเดียวครับให้ทุกคนได้ดูครับผมว่าผมอยากทำในด้านศิลปินให้มันดีครับ ผมอยากก้าวขาเข้าวงการ T-Pop ครับอยาก มีเพลงให้ทุกคนได้ร้องตามกันอยากมีอะไรให้ทุกคนเซอร์ไพรส์กันในทุกๆปีทุกๆเดือนที่ผมยังทำงานอยู่เลยครับก็ฝากติดตามโฟร์ท ณัฐวรรธน์คนนี้ด้วยนะครับก็สัญญาว่าจะ เก่งขึ้นในทุกๆวันครับ
โอ้ดีมากลูก passion ดีมาก
ครับผมขอบคุณมากครับ
เก่งมาก